สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมและน้องนะครับ เมนูวันนี้เรามีอะไรมาชวนผู้ชมกินด้วยกัน
ซ่าเห็ดถอบครับผม
หรือว่าสะเริ่มเห็ดถอบนะครับผู้ชมช่วงนี้เห็ดถอบมันเริ่มแก่แล้วนะครับเราก็เอามาทำอีกหนึ่งเมนูนะครับ
ใช่
ก็คือยำนั่นเองนะครับใส่ตะไคร้ใส่หอมนะครับ
ใช่แล้ว
ใส่มะนาวใส่พริกน้ำปลานะครับผม
มันจะได้ความนัวขึ้นมา
วันนี้หอมมากเลยนะครับผม เห็ดแก่มาทำแบบนี้มันจะมันนะครับ กินข้าวเหนียวนะคุณผู้ชม
นี่ช้อน
โอ้โหย้อน
หยอก
ช้อนนนใหญ่มากเลย บ้านเราเรียกว่าสะเลิมนะครับผม
เริ่ม
สะเลิมอ่ะสะเลิมหมูอ่ะสะเลิมหมู
คล้ายๆกันครับ ภาษากลางเรียกยำนั่นแหละ
เนี่ยยำแหละ
ใช่ไหม
ครับ
เปรี้ยวๆ
ก็ เห็ดหอมๆมันๆครับผม เห็ดแก่มันก็จะดำๆแบบนี้นะครับ ถ้าเห็ดอ่อนมันจะขาว
เขาเรียกสีช็อกโกแลต
นะ
สีช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตหรือดำ
ช็อกโกแลตสีดำ
ดำดำ
ก็ดำ หันไปทางนู้นก็แล้ว ผมชอบแบบเนี้ย เปรี้ยวๆมันต้องเปรี้ยว
ได้กลิ่นของตะไคร้กลิ่นของหอมคุณผู้ชม ได้กลิ่นของมะนาวด้วย สุดยอด
เมนูนี้สามารถทำกินบนดอยได้นะ ถ้าเราเอาน้ำปลาเอามะนาวเอาพริกไป
เราต้มเห็ดก่อนนะครับผม เห็ดให้สุกก่อน
ถ้ากินดิบมันแก๊สเยอะเนาะ
กินดิบมานี่อืดท้อง
เอาช้อนผมดีกว่าไหม มีน้ำให้จ้ำไหม
ไม่น่ามี เพราะว่าไม่ได้เอาน้ำต้มใส่ไปเทน้ำต้มออกหมด
เห็ดแก่ด้วยมันดูดน้ำ
นี่จะอ่อน
ชาโคเลยคุณผู้ชม
มันมีแต่ดอกใหญ่ๆเลยคุณผู้ชม ผมก็ไม่ได้ถ่ายคุณผู้ชมดูผมก็ไปผมก็รีบเก็บ ถ้าไปสองคนนี่ ก็ยังถ่ายได้อยู่แต่ถ่ายคนเดียว
ไม่ถนัด
แม่หนัดรีบเก็บ
ก็อยากไปเหมือนกันไปโรงเรียนนะ
ไปโรงเรียนดีแล้วไปได้ก็ไม่ได้
เฮ้ย ได้สิรอบที่แล้วผมได้ตั้งโลนึงนะ
ใครหาให้ใครหา
ผมด้วย
ใครหา
คือง่ายคือก็ มันก็หาได้อ่ะมันก็พอได้กินอ่ะ
ผมหาปุ๊บผมก็ต้องไล่ดูแล้วก็ต้องไปถ่ายคลิปอีกคุณผู้ชม
มันอยู่ในถุงใครก็เป็นของคนนั้นดิ
นั่น
<laughs> เอาดิ
บางคนหาไม่เจอผมต้องหาให้
ตัว จับปิกอะ เผ็ดจี๊ดเลย
นี่ เยอะมากคุณผู้ชมเป็นลิตรเลย ติ๊กต่างกินครับผม ไปแบบพี่น้องครับ ทางภาคเหนือมาเด้อพี่น้องทางภาคเหนือเขาของเขาอะ ชอบจะเริ่มให้ทอบ
เอามาครับผม โอ้ย เม็ดนี้ไม่ได้หั่นเม็ดนี้ไม่ได้หั่น เม็ดไม่ได้หั่นนี่ นี่แหละอันนี้อ่อนๆ
คุณผู้ชมท่านไหนที่เคยกินเม้นต์มาบอกเราด้วยนะครับ แต่ผมเชื่อได้ว่าทางภาคเหนือเราอ่ะได้กินแน่นอนเคยกินแน่นอน
คนเหนือชอบ
คนเหนือเขาชอบอย่างเงี้ยแหละสะเลิมเห็ดถอบ
ดูเหนื่อยๆนะพี่เกมสเลิม
โอ้โห ใครไม่หั่นเลยเนี่ย
ฮะ อันนั้นอาจจะหลุด QC มาลืม <laughs> ผมขอเคลียร์พี่ออกแรงนะ
ไม่พิเศษ
แซ่บอะ แซ่บแบบจี๊ดเลยอะ
อะไรข้อเผ็ดคุณผู้ชม ไม่ไหว
ผมอ่อนแล้วไม่ได้แข็งเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนแข็งมาก กินเผ็ดนี่คือไม่เซอร์ทานอะ
มา ข้าวหมดเลยแล้ว
แต่ว่ามันทำให้เราหยุดกินไม่ได้นะเราต้องแบบกินเรื่อยๆแหละมันเผ็ดอะ ไหนลองเม็ดนี้สิ
อร่อย
<laughs> โอ้โห
กินได้มันก็กรอบ
หั่นดีแล้ว
กรอบอ่ะ
หั่นดีแล้วเหนียว <laughs> หั่นดีแล้ว หนังมันจะเหนียวแล้ว
บางแก่นมันก็อ่อนอยู่วะ
บางแก่น <laughs> บางเม็ด
บางแก่นก็ดำ ฝนมืดมาแล้วคุณผู้ชมแป๊บเดียวเห็นไหมไปกินกันแดดออก ตอนนี้ฝนมืดมาละ
นี่นะครับหน้าฝน
แต่เราก็ ไม่หวังแล้วเพราะว่าเห็ดถอบไม่มีแล้ว
โอ้แต่ปีนี้เรากินเต็มที่มากคุณผู้ชมเตะกินสุดมากกว่านี้ปีนี้
ปีนี้ได้กินแต่เห็ดถอบอ่อนครับผมเนี่ยเพิ่งมากินเห็ดถอบแก่
ถือว่าปิดท้ายแล้วดู
เขาจะปิดท้ายให้ดูด้วยกันแต่เริ่มเห็ด เห็ดแก่ครับ
แต่ว่าจะเป็นเห็ดถอบนี่คือมันกระลำอยู่ดีอะถึงจะแก่จะอ่อน
ถ้าชอบ ถ้าชอบอะไรมันก็ดีไปหมดอะไรก็ดีไปหมด
แน่นอน
เข้าหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
โอ้โห หมดแล้ว
มันแอบเตย
กินเล่นทีนี้
มันคาใจมากเลยอยากกินคำใหญ่ๆ
ไม่ได้จัดฟันมันกินง่าย จัดฟันมันต้อง บดหน่อยคุณผู้ชม
มันติดนะ
มันไม่ได้แต่มันกินง่ายกว่าไม่ได้จัดฟัน
อืม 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 หาอ่อนเหมือนกันนะ
ผมคิดว่าอ่อนมันเยอะเนี่ย เฮ้ย อย่าหาอย่าฟ้อนคนอื่นเขาจะกิน เฮ้ยไม่ได้กินผัดเลยนะผัด
หวาน
แต่ผักหวานนะคุณผู้ชม ปีนี้ ผัดเห็ดถอบแต่ผักหวานน่ะ
แต่แก่แล้วเอาไปผัดมันก็ไม่ค่อยอร่อยแล้ว
ตอนนอนๆนะ ยังไม่ได้ผัดเลย แต่ผมกินไปแล้วแม่ผัดให้กินแต่ไม่ได้มานำเสนอคุณผู้ชมไง ผัดเห็ดถอบใส่ผักหวาน ของป่า
ผักหวานก็หวานใช่ไหมล่ะเห็ดก็หวานด้วยลงตัว
แล้วก็ ไอ้ใส่
มือเป็นไรอ่ะ
ไอ้ ต้นหอยนางรมเยอะๆหน่อย
โอ้โหเม็ดนี้เบ้อเร่อเลยนะเนี่ย เดี๋ยวไม่หั่นเลยนะ
ไอ้นนท์หรือเปล่า
ไม่
เมื่อกี้ เป็นคนหั่นอ่ะ
ผม ไม่ได้หั่น มีคนหั่นให้อยู่
ไปดีกว่า <laughs> ข้าวหมดแล้ว
มันเหมาะแบบว่านั่งกินเพลินๆอ่ะเพราะว่ามันเป็นเห็ดแกง ของแก้มของแก้ม
เดี๋ยวก็จะลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะครับแล้วพบเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมวันนี้ผมกับพี่บ้าลาไปก่อนสวัสดีครับ
คุณผู้ชม คุณผู้ชมเลย